โอเคครับ ก็มาสู่ช่วง Easy Cooking นะใครก็สามารถทำอาหารได้ครับ วันนี้ก็จะมาทำเป็นเอ่อผัดไทยนะครับผมก็ก่อนอื่นก็มาทำซอสก่อนนะ ต้มน้ำฮะ อันนี้ก็เอามะเขือเทศนะ สูตรใครสูตรมันนะนี่เพิ่มความ เปรี้ยวหวานนะใช้แทนเอ่อ มะขาม น้ำมะขามนะฮะ สำหรับใครที่ไม่ใช้น้ำมะขามก็ใช้มะเขือเทศได้นะจะออกเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆอ่ะก็มีเนื้อมะเขือเทศด้วย โอเคแล้วก็ใช้ น้ำตาลนะ ใช้เป็นน้ำตาลส่วนมากใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะผมจะใช้เป็นน้ำตาล ทรายแดงอะ ผมชอบน้ำตาลทรายแดงอะ ไม่ขัดสีโอเคใส่เข้าไป ทำการ กวนนะ นี่ทำเป็นน้ำซุปนะ น้ำซุปผัดไทย อืม อืม โอเค ต่อไปก็ซอสพริกฮะนี่ ใช้ซอสพริกนะ ใส่เข้าไปเลย ใส่พอให้น้ำข้นนะ อันนี้ใช้ เส้นประมาณครึ่งโลก็ใส่เยอะหน่อย คนไหมอันนี้จะทำ น้ำสต๊อกนะน้ำสต๊อกผัดไทย กวนไปฮะให้เดือด ก็ใส่ฮะไม่ต้องปรุงเพิ่มมาสูตรนี้ น้ำปลา ใส่พอให้เลยแล้วกลมกล่อม ปลาเสร็จอ่า ผงนัว ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัวผมร่วงฮะเพราะว่า โพแทสเซียมน้อยกว่าเกลือตั้งสี่ห้าเท่าอะ ใส่ไหมฮะอร่อยครับ เคี่ยวครับ โอเค รอจนเดือดเลย โอเคฮะได้รสเปรี้ยวหวานละอืม อืม ชิมมา อืมอืมโอเค เปรี้ยวหวานได้ละ อ่าคราวนี้ก็แยกออกมา ตักแยกใส่จานไว้เลยนี่ อ่าใส่จานไว้ แยกใส่จานไว้ก่อนนะ เดี๋ยว เอาไว้ทำรอบหน้าได้นะเราใช้ไม่มากอ่ะ อ่า โอเค เราได้น้ำสต๊อกแล้ว น้ำสต๊อกผัดไทยนะสูตรซอส ซอสพริกใส่มะเขือเทศ ออกเปรี้ยวหวานนะโอเคฮะพอเสร็จปุ๊บ เรามาทำการ ผัดเส้นนะ ใส่น้ำมัน ใส่มันไปเลยวันนี้มันหมูหมดนะแต่มีน้ำมันมันหมูที่เจียวไว้แล้ว ใส่น้ำมันไป พอเจียวเส้นได้ อ่า โอเค โอเค น้ำมันเดือดแล้ว ใส่เส้นเล็กนะฮะ ใส่เลย จัดไปเลยฮะ สักสามกำมือฮะ อ่า อันนี้ผัดกินได้สามคนนะ สามจาน อ่า ใช้ประมาณนี้ คั่วไป เจียวไป เจียวน้ำมันไป อืม ไฟแรงไปนิดนึง อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม ใส่น้ำหน่อยนะ เออ อ่า คลุกเส้นกับน้ำน้ำมันนะ อ่า ผัดเข้าไป อ่า น้ำไม่พอใส่เพิ่มอ่ะ เส้นเริ่มอ่อนละ โอเค อ่า เส้นนิ่มแล้ว เหนียวนุ่มละ เส้นออกเหลืองละ อืม โอเค ตัดเส้นหน่อยนะ เส้นยาวไป อ่า โอเค เส้นเริ่มสุกแล้ว ต่อไปครับ เติมน้ำมันนิดนึง ใส่เลยน้ำมันหมู หมูแท้ธรรมชาติ ใส่เข้าไป อืม ขาดไม่ได้นะครับ นี่ กระเทียมฮะ ใส่ทีหลังนะ ใส่ก่อนเดี๋ยวไหม้ ใส่เข้าไปฮะ เพิ่มความหอม หนึ่งกำมือ หนึ่งหยิบมือ สักประมาณ สิบกีบเล็กอะ ตำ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 ใส่เข้าไปเลย โอเค ตอนนี้เปิดไฟอ่อนไว้นะ เดี๋ยว เส้นจะไหม้ โอเค อืม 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 ตัดเส้น เส้นเหนียวดีจังเลย เหนียวนุ่ม ตัดเส้น โอเค อืม เหลืองละ เส้นเหลืองละ โอเค ต่อไปก็ใส่น้ำสต๊อกนะ ที่ทำไว้ อืม ใส่ตามความต้องการเลย อืม นี่ใส่ละสามกระบวยนะ อืม ใส่รสเปรี้ยวหวาน น้ำผัดให้แห้งฮะ เหนียวนุ่มซอส ก็ใส่ อืม หน้าตาเหมือนมักกะโรนี อ่า แล้วก็ใส่ไข่ที่ตอกไปแล้ว ตอกไว้ก่อนนะ กันไข่บูด ใส่ไปเลยสองฟอง ปึ๊บ นี่ก็เร่งไฟอ่ะ แรงขึ้นมานิดนึง คนไข่คนไข่ให้สุก โอเค อืม อืม ผัดให้แห้งนะอย่างนี้ เดี๋ยวผัดให้แห้ง ก็ใส่เนื้อ ซี่โครง ซี่โครงหมูต้มนะ อันนี้แกะมาเรียบร้อยแล้ว ใส่เข้าไป อืม เท กระทะไฟฟ้ามันจะคุมความร้อนยากนะ ถ้าเป็นกระทะแก๊สนี่สุกไปนานละ ความร้อนมันกระจายมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะสู้แก๊สไม่ได้ อืม อืม โอเค อืม อืม ขั้นตอนการชิม ชิมกันหน่อยสิ อืม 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 อร่อย เปรี้ยวหวาน โอ้ ยอดเลย อืม อืม สูตรนี้ผ่าน ใครชอบเปรี้ยวหวานนะ กินได้เลย อันนี้ผ่านผ่าน ทอดเปรี้ยวหวาน โอเค แล้วก็จัดจานฮะ อันนี้ได้ประมาณ สองคน สองคนตัวใหญ่ๆกิน อืม เหลืออีก จานนี่ เอามาเลย ใส่จานละ เติมผักหน่อย ใส่ผักเข้าไป ผักเข้าไป นี่ ผักเสร็จ มะนาว นี่ มะนาว มะนาวฝานใส่เข้าไป อะไร ผัดไทย ซอสเปรี้ยวหวาน